สวัสดีครับ Infinity RC นะครับ คลิปนี้มารีวิวรถแมคโครบังคับสเกลหนึ่งต่อยี่สิบสี่นะครับ เป็นตัว Volvo ของรุ่นรุ่นใหม่ของ HUINA หนึ่ง ห้าเก้าสาม ตัวนี้จะเป็นที่อัปเกรดแขนแล้วนะครับ โดยทางร้านเอง ส่วนตัวหลัง นี่นะครับ อันนี้ตัวนี้จะเป็นตัวที่เดิมๆจากโรงงาน เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ ตัวที่เดิมๆจากโรงงาน จะขดแขนตัวอาร์มนะครับ เข้าได้แค่นี้ คือเข้าได้แค่นิดเดียวนะครับ ก็จะไม่สุดเหมือนรถจริง แต่ของเราอัปเกรดแขนแล้ว จะขดนอน ได้เหมือนรถจริงเลยนะครับ ทำจากร้านเราจบทีเดียวอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาท นะครับ รวมค่าส่ง สี่พันเจ็ดร้อย บาท ถ้ารถ standard เดิมๆ อยู่ที่ สามพันหกร้อย บาทนะครับ คันนี้ ที่ยังไม่ได้อัปเกรดแขน สามพันหกร้อย บาท สี่พันเจ็ดร้อย บาท อัปเกรดแขนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเล่นให้ดูกัน รุ่นนี้เคยรีวิวไปแล้วคลิปแรกๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก รีโมทก็ใช้เป็นตัวจอยสติ๊กเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเล่นกัน เปิดรีโมท เปิดตัวรถ นะครับ รีโมทของเรา มี speed control นะครับ ของคู่ตัวรถ สามารถเร่งช้าเร็วได้ตามมือ นะครับ ยกช้าๆนะครับ แตะนิดเดียว ยกสุดเร็วนะครับ ยกช้าๆ แตะนิดเดียวนะครับ ก็จะช้าตามมือ เสถียรมากเลยนะครับ รีโมทรุ่นนี้ ดูบุ้งกีนะครับ ไปตัวอาร์มนะครับ ที่เราอัปเกรดแขนแล้ว กำลังรถก็จะเท่าเดิมนะครับ แรงเท่าเดิม เป็นระบบ servo fish screw ด้านในเป็นเฟืองเหล็กทั้งหมดนะครับ พวกนี้ แต่ตัวรถจะเป็นพลาสติก ตัวเดินก็เป็นเฟืองเหล็กนะครับ ส่วนบุกี้ก็จะเป็นเหล็ก ตัวรถพลาสติก แท็กเป็นยางนะครับ ตัว rubber เป็นยางเหนียว ทำจบจากร้านเดาพร้อมเล่นนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย บาท อัปเกรดแขนแล้ว รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ เสียก็มีอะไร ซ่อมเพราะรถเราเบิกจากโรงงานโดยตรง ความแตกต่างจากเวอร์ชั่นเดิมนะครับ อ่า รุ่นเดิมที่ยังไม่ได้อัปเกรดแขน อ่า ดูข้อแตกต่างง่ายๆ นี่นะครับ ของเดิมจะสุดได้แค่นี้นะครับ องศาอาร์มกับบูมก็จะสุดได้แค่นิดเดียว แต่ของเรากดได้สุดชนนี่เลยนะครับ ชนตัวบูมเลยบุ้งกี่กำลังการขุดก็สามารถตักดินได้โดยไม่มีเสียงเฟืองลั่น หรือว่าเสียงแกรกๆที่เราได้ยินกันรุ่นแรกๆนะครับ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ชุด เกียร์หรือว่าชุด servo ตัวนี้ ใช้รุ่นเดียวกับตัว หนึ่งห้าแปดศูนย์ นะครับ หนึ่งห้าแปดศูนย์ ก็เป็นไอตัวอลลอยโลหะทั้งคันนะครับ กระบอกเป็นเหล็ก ตัวกระบอกนอกเป็นพลาสติกนะครับ ส่วนชุดเฟืองในเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับ แข็งแรงทนทาน แล้วก็ตักแรงได้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง แปด หก หรือแอดไลน์เข้าเบอร์นี้ทักไลน์มาสั่งซื้อกันได้นะครับ ของของเรา รับประกันนะครับ มี บริการหลังการขายอะไหล่พร้อม ทำจบจากร้านเราไปอย่างที่เดียวนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลานั่งแก้ นะครับ อัปเกรดแขนให้พร้อมเล่นเลย ขอบคุณครับ